สวัสดีครับ อยู่กับผม Gate Peaker นะครับ
き っとみんなまだ頑張っているんでしょ。
เอ่อวันนี้เราจะมา
だったら私たちも怠けてられない。
ตี
そうだよね。
หมานะฮะหมาป่าเดี๋ยวเรียกหมาป่า เป็นบอสที่ต้องทำ quest ผ่านมานะครับ quest ของเลซอร์ครับ ตัวละครที่เป็นสี่ดาวที่ใช้ดาบใหญ่มีหมาป่าเป็น ulti ครับ ก่อนจะมาสู้กับตัวนี้นะ ถ้าอยากตีสบายนะครับ ให้เก็บเลเวลให้ถึงกับให้สุดของ cap เราอะของ cap เวอร์เราอะอย่างน้อยตัวนะฮะที่เป็น ดี พี เอส นะครับ และสำหรับวิธีที่จะฆ่ามันง่ายๆนะครับ ถ้ามีหนูฟิปอะครับ หนูเบียวหนูเบียวกับเซี่ยงหลิงตัวนี้ฮะเอามาโยน summon อย่างเดียวเลยครับโคตรสบายฮะแต่สำหรับใครจะตีระยะใกล้นะครับ มันก็จะลำบากนิดนึงครับเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะเอ้ยเข้าไปให้ดูนะครับ ว่ามันจะยังไงสำหรับตัวตีระยะใกล้นะครับ ก่อนที่บอสมันจะตีเราอะมันจะตั้งท่าทุกครั้งนะครับ มันจะตั้งท่าทุกครั้งแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะตั้งท่า มันจะมีวางน้ำแข็งแล้วก็หวดด้วยเล็บนี่เล็บครับเราก็พยายามหลบเอาครับไม่ก็วิ่งหลบเอาถ้ามันเป็นพื้นน้ำแข็งเนี่ยพยายามออกจากวงพื้นน้ำแข็งครับ มันคือระยะโจมตีของตัวบอสนะครับเมื่อกี้ผมยังโดนเลยเนี่ยขนาดหลบวับหลบพ้นแหละว้าไม่พ้นอันนี้วิ่งนะฮะระยะใกล้จะสู้ยากหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเราฮิวของบาบาร่า
元気出してよ。
ถ้าเราไปอยู่ใกล้มันอะตอนมันใช้ skill น้ำแข็งอะเราจะแข็งนะครับ ต้องระวังด้วย เวลาใช้ก็หลบมาไกลๆหน่อย เพราะเดี๋ยวมันจะติดแข็งนะครับ พยายามหลบพวกวงน้ำแข็งที่มันตั้งไว้อะให้ทันนะครับ มันเราก็จะ เราก็จะสามารถหลบการโจมตีได้นี่ตบอีกแล้วนะฮะ เห็นไหมเราบิวตบแล้วก็วิ่งชน เวลาสู้ใกล้จะลำบากนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราอยู่ไกลๆเราจะดูเห็นการตั้งท่าการใช้ skill ของมอนทั้งหมดเลย นี่แค่ phase แรกนะครับ phase สองมันจะโจมตีเร็วกว่านี้หน่อยหนึ่ง เวลาเราจะโจมตีมันก็ช่วงที่มันเดินเท่นะฮะ เดินเท่นี่เรียกเดินเท่วะเดินเท่ดิ นี่นี่เป็น skill อีกแล้วต้องมาเดินเท่นะครับ <laughs> เออโดน โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเราฆ่าเลยดีกว่า ครับ ตอนนี้เราก็จะมาสู้จริงๆแล้วนะฮะ ผมจะเอาแค่ฟิปกับเซี่ยงหลิงเข้าไปตีนะ อันนี้อยู่ห้าแล้วนะฮะ <laughs> ก็จะมันจะตีเราแรงหน่อย ส่วนใครไม่มีดีลุก ไม่คือไม่ไม่ต้องจัดทีมตามผมอย่างนี้ก็ได้นะ อ่าบาบาร่าก็เปลี่ยนเป็นโนเอลก็ได้นะครับ เอาเกาะกลาง เพราะโนเอลก็พอฮิวได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวก็เอาตัวอะไรก็ได้ฮะ ลงมาตัวไฟอีกตัวแอมเบอร์ก็ได้ครับ เอามายิงได้ด้วย อันนี้แอมเบอร์ผมไม่ได้อัพไว้ไง ผมโลแอมเบอร์อัพดาวอีกดวงหนึ่งก่อนโอเคครับไปลุยกันครับ มาถึงแล้วก็ไปแบบ หนูเบียวหนูเบียว
姿を見せ、ゴバー
แล้วก็วิ่งหนีฮะ
火よ。
ให้ summon เราตีไป summon เราตีไปสบายใจ เห็นไหมพอเราอยู่ระยะไกลเราจะเห็นท่าวิ่งท่าอะไรมันง่ายกว่านะครับ ผมถึงบอกว่าให้ตัวโจมตีระยะไกลดีกว่า
ゴバー火よ吹け。
พอมาตีแล้วก็หนีออก อุ้ย summon ยังไม่พร้อม
断罪の名において。
ตีแบบสบายๆนะ อุ้ยไม่ได้ดูผมยืนใกล้ไป เท่ตั้งตั้งท่าเท่อะ
夜の源元。
เฮ้ยทันไหมเนี่ย
かけっこしましょう。
ทันนะ ให้ overload ค่าไปเรื่อยๆนะครับ เราว่างเราก็ยิงด้วยนะจุดอ่อนอยู่ตรงปีกนะครับ วิ่งอยู่พวกเนี้ย ยังฮะ
沸騰したよ。かけっこし ま しょう。
hit and run hit and run ครับ ให้มันตี summon เราไป พุ่งมาแล้วก็หลบนะครับ หางนะฮะ อาศัยวิ่งหลบธรรมดาแล้วก็สไลด์หลบเอานะครับ น้ำแข็งเนี่ยกว้างมากระยะโจมตี
姿を見せよ、オズ。
แต่ overload ค่านะครับ พุ่งฮะ ทุกครั้งที่โจมตีมันจะตั้งท่าก่อนตลอดนะครับ
お嬢様の仰せのままに。
นกผมหายไปแล้ว เรียกนกก่อน เฮ้ยท่าสอง
ゴバー火よ吹け。
นกผมหายไปไหน
断罪の名において。
นกคู่ หลบ ไม่ก็ถ้าไม่อยากให้มันวิ่งบ่อยก็วิ่งเข้าออกวิ่งเข้าออกก็ได้นะ โดนวะไม่โดนด้วยโอ้โดนเว้ยปุ๊บ นี่ก็รอครับ ไม่รอก็ยิงดักก็ได้ แน่โดนด้วย มันเลยจะแม่นปันนั้น พุ่งใส่นะครับระวัง วิ่งหนีได้เลย เอ้ย <laughs> วิ่งบ่อยไปเปล่า อ้าวมันหยุดครับเอ้ยโดดใส่นะ โดนครับ เพราะมันหลบพ้นแล้วนะ รัศมีมันไกลเหมือนกันนะ
ま。
断罪の名において。ゴバー火よ吹け。
อย่างที่บอกครับโจมตีระยะไกลแล้วเอ้ย อุ้ยมาไงวะท่านี้ <laughs> คิดจะออกก็ออกระยะไกลเราจะเห็นง่ายกว่าอย่างที่บอกครับ อยู่ใกล้เราเสียเปรียบมัน
ミュージックスタート。
อยู่เซี่ยงหลิงก่อน อยากวิ่งมันวิ่งไปครับแล้วก็ฮิวตัวละครแล้วครับ วิ่งวิ่งให้พอใจ อ้าวเข้า phase สองซะงั้น นี่คือ phase สองนะครับพอตีไปเลื่อนได้สัก ระยะหนึ่งมันจะเหมือน berserk ครับ
姿を見せよ、オズ。
มันจะตีเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้น
火よ。
แล้วก็มี skill ลงพื้นเนี่ยวงๆเนี่ยให้สไลด์หลบนะฮะ แล้วก็มีทุบพื้นแล้วมันจะมีมันจะมีทุบพื้นท่าหลบด้วยนะครับ เป็นสามแฉก เนี่ย
かけっこしましょう。
จะมีหลบอยู่สองวิธีนะฮะ วิธีแรกคือ
沸騰したよ。
ไปใกล้ๆมันแล้ววิ่ง วิธีสองคือหลบระหว่างเล็บครับ เนี่ยระหว่างเล็บอย่างเงี้ย ให้มองไปให้เห็นขามันนะด้านหน้าอันนี้ต้องวิ่งหลบเลยนะไม่งั้นโดนนะครับ
お嬢様の仰せのままに。
แล้วก็ระวังหางมันด้วยนะฮะชอบตวัดหางใส่เหมือนกัน นี่ครับ
またか。
ถ้าลมมัน ให้หลบระหว่าง เล็บ
熱々でしょ。
พอมันตีปุ๊บแล้วก็วิ่งเข้าไป วาง summon ได้เลยนะฮะ นี่น้ำแข็งครับ ลมอุ้ยหลบไม่พ้น เดี๋ยวฮิวหน่อยนะฮะ
みんな
เดี๋ยวตายครับ <laughs> ไปไหนแล้ววะเฮ้ย
頑張ってね。
summon ตีไปเรื่อยครับ
熱々でしょ。
เอา summon ตีไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าลมอ่ะนี่ห่างนะครับโอ้โหหลบไม่ทัน แล้วก็ท่านี้ท่านี้จริงๆเข้าไปตีได้เลยนะตอนมันพ่นอยู่เนี่ย
話が通じないなら叩くまででしょう。
อันติผมไม่มา เข้าไปตีแล้วหน่อย น้ำแข็ง อันติไม่มาไม่ว่า summon ผมไม่มาด้วย
姿を見せよ、オズ。
ลมเยอะ สำหรับปิดตัวนะ ให้ summon ฆ่าได้นะเห็นไหม พ่นไปเรื่อย
黒き翼よ、
ผมฮิวหน่อยก่อน
昼夜を切り裂きなさい。
เข้าไปโดนเหรอนะ <laughs> หางอะโอ้ยไม่ทัน ซิ่งหลิงของผมยังไม่ตีนะมันเลยแบบโดนแบบเหมือนเลื่อนรถโอ้โหรัวๆเลยเว้ยเหมือนเลื่อนรถเยอะมากอะ
夜の源元。
ตายครับโดน summon ตีตาย แค่นี้นะครับจริงๆมันจะมี phase สามด้วย ซึ่งมันไม่ยอมขึ้นให้ผม <laughs> phase สามมันจะมีแค่หมามาวิ่งวิ่งครับลูกหมาวิ่งชนเราแล้วเลื่อนรถนะครับ ระวังตรงนั้นด้วย ส่วนถ้าใคร เออเหมือน damage ไม่ถึงอ่ะให้กินของนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดกล่องก่อนนะ มีทองหล่นไหมวะเนี่ยพอมีนะครับ นึกไม่มี ไม่มี Gladiator อีกแล้วเหรอ ทำไม <laughs> ผมได้คนบ่อยอย่างว่ามีทุกคน ถ้าใคร เหมือนว่ามันตีช้าแล้วแบบ damage มันไม่ถึงอ่ะเราจะตายก่อนเงี้ยก็ไปทำพวก ยานี่นะครับ เรา damage อะไร damage ไฟ damage อะไรเงี้ย มันก็ทำมาแล้วก็มียาโจมตีด้วยนะครับ ให้ดีทำอันนี้ไปเลยฮะโคตรแรง <laughs> แล้วก็ยาป้องกันกินแล้วกินแล้วก็ลงมาตีเลย ช่วยได้ชัวร์ครับ นี่เพื่อจะวิ่งจริงๆไม่ต้องวิ่งหลบมากก็ได้นะวิ่งหยุดวิ่งหยุดมันก็จะไม่ไม่ต้องใช้ยาตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เพิ่ม stamina นะครับ กินแล้วลงมาสู้น่าจะสู้ได้แน่นอน
運命のささやきが聞こえる。私の名を呼んでいるわ。
แค่ให้รู้ว่ามันต้องหลบยังไงนะเนี่ย โอเคครับสำหรับเจ้าบอสตัวนี้แล้วก็ จบเท่านี้นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับต่อคนที่ยังลงไม่ผ่านนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับแล้วพบกับคลิปหน้าครับบ๊ายบาย